ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา GIT Channel วันนี้เรามีหนังสือที่จะมาสรุปภายใน แปด นาที หนังสือที่ชื่อว่า สร้างผู้นำ เขียนโดย JOHN C.MAXWELL เริ่มต้นจากความสำคัญของผู้นำ แม็กซ์เวลล์อธิบายว่าผู้นำเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อทิศทางและความสำเร็จของทีม องค์กรหรือแม้กระทั่งประเทศ เขาเชื่อว่าผู้นำที่มีคุณภาพสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง และนำทีมไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่การขาดผู้นำที่ดีอาจทำให้ทีมล้มเหลว หรือล่าช้าในการบรรลุเป้าหมาย ผู้นำคือหัวใจของความสำเร็จ แม็กซ์เวลล์อธิบายว่าผู้นำมีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จของทีม และองค์กรเขาชี้ให้เห็นว่าทุกทีมต้องการคนที่สามารถมองเห็นทิศทางและกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อขับเคลื่อนทีมไปข้างหน้าการมีผู้นำที่เข้มแข็งจะช่วยให้ทีมสามารถก้าวข้ามอุปสรรค และไปถึงเป้าหมายได้ ความสำคัญของอิทธิพล การเป็นผู้นำไม่ใช่แค่ตำแหน่งแต่คือความสามารถในการมีอิทธิพลต่อคนอื่น ผู้นำที่ดีสามารถชักจูง และจูงใจคนให้ร่วมมือกันทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายการมีอิทธิพลที่ดีจะทำให้คนในทีมไว้วางใจ และพร้อมที่จะทำตามคำแนะนำ ความเชื่อมโยงกับความสำเร็จขององค์กร แม็กซ์เวลล์กล่าวถึงความเชื่อมโยงระหว่างภาวะผู้นำกับความสำเร็จขององค์กร โดยอธิบายว่าผู้นำที่ดีจะสามารถทำให้องค์กรเจริญเติบโตได้เร็วกว่าการสร้างผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ และคุณสมบัติที่เหมาะสม จึงเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน ผู้นำสร้างแรงบันดาลใจและการเติบโต หนึ่งในบทบาทสำคัญของผู้นำคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ผู้นำที่ดีจะสามารถปลุกจิตสำนึกให้ทีมเกิดความมุ่งมั่นและอยากที่จะเติบโตทั้งในด้านทักษะและคุณลักษณะ การมีผู้นำที่ให้กำลังใจและมองเห็นศักยภาพของทีมเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเติบโตและความสำเร็จ การมีวิสัยทัศน์ Vision แม็กซ์เวลล์ชี้ให้เห็นว่าผู้นำที่ดีต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน สามารถมองเห็นเป้าหมายที่ต้องการไปถึงและวางแผนเพื่อพาทีมไปสู่จุดนั้นได้ผู้นำควรสามารถสื่อสารวิสัยทัศน์ ให้ทีมเข้าใจและเห็นถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันเพื่อไปถึงจุดหมายนี้ ความสามารถในการตัดสินใจ decision making หนึ่งในคุณลักษณะที่สำคัญของผู้นำคือการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ผู้นำที่มีศักยภาพต้องกล้าตัดสินใจ และรับผิดชอบต่อผลลัพธ์การตัดสินใจที่รวดเร็ว และมีความรอบคอบจะช่วยให้ทีมเดินหน้าต่อไปได้ โดยไม่ล่าช้า ความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือ Integrity and Trustworthiness แม็กซ์เวลล์เน้นว่าผู้นำที่ดีต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ และได้รับความเชื่อถือจากทีมความซื่อสัตย์ช่วยสร้างความไว้วางใจ และทำให้สมาชิก ในทีมรู้สึกสบายใจที่จะทำงานร่วมกับผู้นำการมีความน่าเชื่อถือ จะทำให้ผู้นำสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนกับสมาชิกในทีมได้ ความสามารถในการสื่อสาร Communication Skill การสื่อสารที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพเป็นคุณลักษณะสำคัญของผู้นำที่ดีผู้นำต้องสามารถสื่อสารความคิด และแนวทางให้ทีมเข้าใจได้ง่าย การสื่อสารที่ดีจะช่วยให้ทีมมีความเข้าใจตรงกันลดความขัดแย้ง และเพิ่มความสามัคคีในทีม การปรับตัว ผู้นำที่มีศักยภาพต้องสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ดีแม็กซ์เวลล์เชื่อว่าการปรับตัวเป็นทักษะสำคัญ ที่ทำให้ผู้นำสามารถเผชิญกับสถานการณ์ที่หลากหลาย และแก้ไขปัญหาได้ทัน ท่วงทีการปรับตัวจะช่วยให้ทีมสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ได้ง่ายขึ้น การนำทีมไปสู่ความสำเร็จ แม็กซ์เวลล์เน้นย้ำว่าผู้นำไม่เพียงแค่ทำหน้าที่บริหารจัดการแต่ยังต้องมีวิสัยทัศน์ และความสามารถในการวางแผนเพื่อให้ทีมบรรลุเป้าหมายการเป็นผู้นำที่ดีจึงหมายถึงการมีความรับผิดชอบในการวางเส้นทางที่ชัดเจนและมั่นคง เพื่อให้ทีมสามารถทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพสูงสุด การสร้างความมุ่งมั่นในการพัฒนา แม็กซ์เวลล์อธิบายว่าการพัฒนาความเป็นผู้นำไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่ต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่นในการเรียนรู้และปรับปรุงตนเองผู้นำที่ดีต้องมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์และความล้มเหลว การเรียนรู้จากผู้อื่น หนึ่งในวิธีการที่สำคัญในการพัฒนาตนเองคือการเรียนรู้จากผู้อื่น ผู้นำควรเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้าง และศึกษาจากประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้ว การเรียนรู้จากผู้อื่น จะช่วยให้ผู้นำมีมุมมองที่กว้างขึ้น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตนเองและทีมได้ การให้คำปรึกษาและคำแนะนำ แม็กซ์เวลล์เชื่อว่าผู้นำที่มีประสบการณ์สามารถสร้างผู้นำรุ่นใหม่ ผ่านการให้คำปรึกษา และคำแนะนำการที่ผู้นำทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาจะช่วยให้สมาชิก ในทีมมีแนวทางในการพัฒนาตัวเอง และรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการทำงาน และรับผิดชอบต่อบทบาทของตน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการพัฒนาตนเองผู้นำควรมีเป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถวัดผลได้การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้ผู้นำสามารถวางแผนในการพัฒนาตนเอง และทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกฝนและพัฒนาทักษะ Practice and Skill Development การเป็นผู้นำที่ดีต้องมีการฝึกฝนทักษะอย่างต่อเนื่อง ผู้นำควรใช้โอกาสในการทำงาน เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นเช่นการสื่อสาร การตัดสินใจ และการบริหารจัดการทีมการฝึกฝนเหล่านี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถ และทำให้ผู้นำมีความพร้อมในการเผชิญกับความท้าทาย การสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการเรียนรู้ ผู้นำควรสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และการพัฒนาให้กับสมาชิก ในทีมการสนับสนุนให้คนในทีมรู้สึกปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็นและทดลองสิ่งใหม่ๆ จะทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาองค์กร และมีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงและปรับปรุง แม็กซ์เวลล์อธิบายว่าผู้นำมีบทบาทในการนำการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงสิ่งต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป การเป็นผู้นำที่ดีจึงต้องมีความยืดหยุ่น และมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และความต้องการใหม่ๆ อย่างเหมาะสม ผลกระทบต่อผู้อื่น ผู้นำมีอิทธิพลโดยตรงต่อความคิดและพฤติกรรมของคนรอบข้างผู้นำที่มีคุณธรรม และมีจริยธรรมสามารถสร้างแบบอย่างที่ดีให้กับทีมได้ในทางตรงกันข้ามผู้นำที่ขาดคุณสมบัติและจริยธรรมอาจก่อให้เกิดปัญหา และส่งผลกระทบในทางลบต่อทีมแม็กซ์เวลล์เน้นว่าผู้นำควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้คนในทีม และแสดงให้เห็นถึงวิธีทางที่ถูกต้อง ขอบคุณที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กดแชร์ให้เพื่อนคุณได้ดู หากคุณชอบเรื่องราวการพัฒนาตัวเองและจิตวิทยา GIT Channel ว่าด้วยจิตวิทยา กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สั่งซื้อหนังสือได้ที่ลิงก์ใต้ description